สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคน มื้อนี้จะพามาเฮ็ดสปันจ์คัพเค้กแบบง่ายๆค่ะ ไปเบิ่งสูตรกับวิธีทำกันเลยค่ะ ตีไข่กับน้ำตาล ตีด้วยสปีดสูงให้ขึ้นฟูค่ะ เปิดสปีดต่ำให้ส่วนผสมเข้ากันดีก่อน แล้วก็เปลี่ยนเป็นสปีดสูงเกือบสูงสุดเลยค่ะ ตีไปเรื่อยๆจนไข่ขึ้นฟูเปลี่ยนเป็นสีขาวค่ะ ตอนนี้ก็ตีมาได้เกือบเจ็ดนาทีแล้วค่ะ ปาดอ่างแล้วก็ใส่กลิ่นวานิลลา ตีต่ออีกจักสองนาทีก็ได้ที่แล้วค่ะ หลังจากตีมาได้เกือบเก้านาทีแล้วจะเห็นว่าส่วนผสมเนียนเงาฟูขึ้นกว่าเก่าค่ะ ส่วนผสมที่ได้ที่ต้องฟูเนียนเงาค่ะ วิธีสังเกตให้เอาตะกร้อจุ่มลงส่วนผสม แล้วก็ยกขึ้นเบิ่งถ้าไหลเป็นเส้นช้าๆเป็นสายบ่ทันจมลงทันที แสดงว่าใช้ได้แล้วค่ะ ร่อนแป้งสาลีลงทีละครึ่งค่อยๆผสมให้เข้ากันดีค่ะ ร่อนแป้งสาลีลงให้หมด คนอย่างเบามือจนหมดฝุ่นแป้งค่ะ ปัดอ่างเสร็จแล้ว ตักแบ่งส่วนผสมที่ได้จากสามไม้พายมาผสมกับน้ำมันค่ะ ใส่หัวตะกร้อมาคนผสมให้เนียนเข้ากันดีค่ะ แล้วเอากลับไปผสมกับโถใหญ่ค่ะ ค่อยๆเทลงคนเบาๆผสมให้เข้ากันดีค่ะ ปัดก้นอ่างให้ส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็นำไปหยอดพิมพ์ค่ะ แบตเทิลทั้งหมดได้ประมาณ สี่ร้อยหกสิบถึงสี่ร้อยแปดสิบ กรัมค่ะ กระแทกพิมพ์ไล่ฟองอากาศ สองสาม เทื่อก่อนนำเข้าอบค่ะ อันนี้เตาขนาดเล็กค่ะ ต้องคอยกลับถาด ต้องคอยสลับถ้วย เพื่อให้สีหน้าขนมเหลืองส่ำกันค่ะ แต่ปานนี้สีก็ยังบ่ส่ำกันอยู่ค่ะ สุกแล้วค่ะ เบาๆแล้วก็นุ่ม สามารถนำไปต่อยอดเฮ็ดมินิเค้กได้ค่ะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามาเบิ่ง แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ